เดี๋ยววันเนี้ยพอดีได้ไปแว้นในห้องแคมฟ็อกนะ แล้วเจอเกย์คนหนึ่ง บอกว่าหาโฟนว่า เดี๋ยวเราจะมาลองอำกัน เบอร์เหี้ยแล้ว ลองอำลองอำปั๊บ ฮัลโหล
ฮัลโหล
ชื่ออะไรนะ
ชื่อตั้ม
เออช้างนะ
เออ
ทำไรอ่ะ
รูดหัวอยู่
นี่รูดแล้วเนี่ย
ฮะ
นี่กำลังรูดอยู่เนี่ย โอ้ย เสียวอะ
อยู่ไหนนะ
ฮะ
อยู่ไหนนะ
อยู่บางกะปิ โอ้ยเสียวอะ เสียวว่ะไอสัตว์ เสียวว่ะไอ้เหี้ย
เสี่ยวนี่
กูจะเอาควยตีปากมึงได้ปะ
ได้
ฮะ
ได้ดิ
กูจะตีแรงๆนะ ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ย เสียวไหมไอ้เหี้ย
เสี่ยวดิ
ไอ้นรกไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้ชิบหายโคตรเสียวเลยว่ะโอ้ย เออ โอ้ย มึงดูดแรงๆนี่ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ย โอ้ยไอ้แม่เย็ดโอ้ย มึงจะแตกยังเนี่ย
ใช่แล้วว่ามึงอะ
กูกูก็ใกล้แล้วเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูเร่งเลยนะ โอ้ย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  กูจะแตกใส่หน้ามึงแล้วนะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้อัปปี ไอ้ชิบหาย กูแตกให้เข้าตามึงเลยนะ
เออไอ้สัส
เออมึงแตกเดี๋ยวไอ้เหี้ยไอ้อุบาทไอ้สัตว์ เร็วๆดิไอ้จังไร
เออโอ้ยแตกแตกแล้วไอ้เหี้ย
มึงโกหกกูหรือเปล่าเนี่ย
เอ้ยแตก
ฮะ อ๋อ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  อ๋อ อะ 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 เสียวไอ้สัตว์
เสี่ยวดิ
ฮะ
เสี่ยวดิ
กูโคตรเสียวเลยไอ้เหี้ย
เออ
เออไอ้เป็ด ไอ้เหี้ย
กูล้างตัว
ฮะ
กูไปล้างตัวอะไรสัตว์
เออเออเออไปล้างให้กูด้วยไอ้เหี้ย แค่นี้นะ
เออ
<laughs>